การ เตรียมงานเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติกันบ้างนะฮะโดยจังหวัดเชียงใหม่ครับเตรียมจัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ครับนายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับเป็นประธานในการประชุมการดำเนินโครงการเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคลเพื่อหารือแนวทางในการดำเนินการจัดกิจกรรมครับโดยมีส่วนราชการและก็หน่วยงานเข้าร่วมประชุมครับ
โครงการดังกล่าวนะคะกำหนดจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤษภาคมนี้ค่ะที่บริเวณด้านหน้าศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่มีค่าใช้จ่ายในการสมัคร 500 บาทนะคะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะได้แก่เดินวิ่งระยะทาง 5 กิโลเมตรและระยะทาง 10.5 กิโลเมตรค่ะซึ่งเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 22 พฤษภาคมนะคะสมัครได้ที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ชั้น 3 อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งรายได้จากการดำเนินงานเป็นทุนในการช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ